กราบนมัสการ พระอาจารย์ไพจิตรด้วยนะครับ กับผม สามเณรทวีโชคจุมพลจะมา ได้บรรยาย อสุภะ10อย่างนะครับ หัวข้อที่ผม ได้รับนะครับก็คือ วิชิทกะนะครับ หัวข้อที่4นั่นแหละครับ ซากศพที่ขาดกลางลำตัวครับ ท่านสอนไว้ว่า เป็นที่สบายสำหรับผู้ที่กำหนัดยินดีในร่างกายที่เป็นแท่งทึบ มีเนื้อดำที่พูนออกมา เป็นเครื่องบำรุงราคะของผู้ที่มักมากในเนื้อแท่งที่กำเริบ กรรมฐานนี้แสดงเห็นว่าร่างกายนี้มิใช่แท่งทึบตามที่คิดไว้ ความจริงเป็นโพรงข้างในเต็มไปด้วยตับไตไส้ปอดและสิ่งสกปรกครับ อย่างไรก็เป็นกรรมฐานที่ทำให้เราว่าร่างกายเป็นสิ่งที่สกปรกโสโครก ไม่ว่าจะสวยหรือจะหล่อ ยังไงก็ตามแต่สุดท้าย กรรมฐานนี้หรืออสุภะ10อย่างนี้ก็ทำให้เราเห็นว่าร่างกายเราเป็นสิ่งที่สกปรก อย่างมาก
กราบนมัสการพระมหาไพจิตร อุตตมธมโม อาจารย์ผู้ทำการสอน กับผมนายสิทธิชัย มะไล สาขาสังคมศาสตร์เลขที่ 4 วันนี้จะมาอธิบายในเรื่องของวิชิทกะอสุภกรรมฐาน หรือซากศพที่ขาดกลางตัว วิชิทกะอสุภกรรมฐานนั้น ท่านแสดงไว้ให้เป็นที่สบายสำหรับบุคคลผู้ถือกำหนัดในร่างกายอันแท่งทึบมีเนื้อนูนออกมานี้ เป็นเครื่องบำบัดราคะของบุคคลผู้มักมากในร่างกายอันแท่งทึบที่กำเริบ วิชิทกะอสุภกรรมฐานนี้แสดงให้เห็นว่า ร่างกายนี้ไม่ได้แท่งทึบอย่างที่เราคิดไว้ ร่างกายนี้เป็นโพรงข้างใน ร่างกายนี้เต็มไปด้วย ตับ ปอด ไต ไส้ และสิ่งสกปรกต่างๆในร่างกายนี้